สำหรับร้านที่ต้องการเชื่อมปรินเตอร์ผ่านคอมนะคะ อันดับแรกให้เราดูตัวเลข ไอ พี ก่อนนะคะ ว่าตอนนี้เครื่องปริ้นของเราที่ได้จากตัว Scanfood ไปเป็นเลขไหนค่ะ โดยอันดับแรกให้เรากดปิดตัวตรงปุ่มด้านล่างก่อนนะคะ จากนั้นให้เรามากดตรงปุ่มฟีดเล็กๆตรงนี้ก่อนค่ะ หนึ่งรอบค้างไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งปล่อย แล้วก็เอาอีกนิ้วหนึ่งมาเปิดด้านล่างค่ะ รอไปสักพักนะคะ จนกว่าจะมีเสียงติดแล้วปล่อยมือค่ะ จากนั้นเราจะได้ออกมาเป็นใบยาวนะคะ อันดับแรกให้ทางร้านขึ้นมาดูตัวด้านบนก่อนค่ะ ที่เป็นส่วนของ Lan and Wi-Fi นะคะ เราจะเห็นคำว่า ไอ พี address เนาะ ก็ตรงนี้เราก็จะนำเลขตรงนี้เข้ามาใส่ในตัวระบบของเราค่ะ อย่างตัวอย่างอันนี้จะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสองสี่ห้า นะคะ เมื่อเราได้เลข ไอ พี เรียบร้อยนะคะ ก็ให้เรามาตรงตั้งค่าค่ะ จากนั้นให้เราเลือกข้อสามนะคะ แล้วก็เลือกเป็นข้อ A ค่ะ แล้วก็มาดูตรงข้อกอไก่นะคะ โหมดเครื่องปริ้นแคชเชียร์ค่ะ หากเราใช้โหมดเป็นตัว Wi-Fi หรือว่าตัว LAN ก็ให้เราเริ่มเป็นโหมดข้อที่สามก่อนนะคะ จากนั้นให้กดยืนยันค่ะ เมื่อยืนยันเสร็จแล้วจากข้อกอไก่นะคะ ให้เรามาดูตรงข้ององูค่ะ เครื่องปริ้น LAN และ Wi-Fi อ่า ให้เรานำเลขจากที่เราดูจากใบยาวๆเมื่อกี้ค่ะมาใส่นะคะ อย่างอันนี้จะสมมติว่าเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสองสี่ห้า ค่ะ เสร็จแล้วให้เรากดทดสอบพิมพ์ค่ะ หากเชื่อมต่อสำเร็จจะมีใบออกมาจากตัวเครื่องปริ้นนะคะ จากนั้นให้เราดูโหมดการปริ้นค่ะว่าเราอยากจะเลือกเป็นโหมดปริ้นแบบอักษรหรือว่ารูปภาพค่ะ อันนี้ตัวอย่างของเราจะเลือกเป็นโหมดรูปภาพนะคะ เสร็จแล้วกดยืนยันค่ะ จากนั้นให้เรากดย้อนกลับมาหนึ่งครั้ง แล้วมาตรงเครื่องปริ้นครัวนะคะ แล้วมาตรงตั้งค่าทั่วไปค่ะ ตรงนี้ทางร้านก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากจะตั้งค่าให้แยกประเภทของเมนูอาหารเราเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นรูปแบบการปริ้นเข้าครัวอัตโนมัติค่ะ ก็ของเราก็จะมีสองอย่างนะคะ หากอยากให้ลูกค้าเขาสแกนจากโต๊ะปุ๊บเราได้อัตโนมัติก็ให้เราเลือกเป็นข้อหนึ่งค่ะ แต่ว่าหากอยากให้พนักงานเขาเช็คออเดอร์ก่อนส่งเข้าครัวก็ให้เราเลือกเป็นข้อที่สองนะคะ อย่างอันนี้ตัวอย่างเราจะเลือกเป็นข้อหนึ่งค่ะ และต่อมาคือสถานะเครื่องแม่ค่ะ ตัวนี้ค่ะ หากเราตั้งค่าเครื่องไหนเป็นเครื่องหลักในการกดรับออเดอร์ก็ต้องให้เราเลือกเป็นเครื่องแม่ไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่ออเดอร์เข้ามาแล้วจะได้ปริ้นออกค่ะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการปริ้นต่างๆ ก็คือหากเราอยากจะให้มันปริ้นเมื่อเราทำรายการพวกนั้นก็ให้เรากดเปิดใช้งานได้เลยค่ะ แต่หากเราไม่อยากให้ใช้เราก็แค่ปิดการใช้งานนะคะ เสร็จแล้วกดยืนยันค่ะ ต่อมาก็จะเป็นในการตั้งค่าเครื่องปริ้นครัวค่ะ ตรงนี้ของเราจะยกตัวอย่างเป็นว่า เราจะให้ครัวออกเครื่องเดียวกับแคชเชียร์นะคะ ก็เราก็พิมพ์ว่าครัวค่ะ แล้วก็ใส่เลข ไอ พี ค่ะ สมมติจะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสองสี่ห้า ค่ะ เสร็จแล้วให้เรากดทดสอบพิมพ์ค่ะ ในส่วนนี้เราก็ต้องเลือกโหมดเหมือนกันค่ะว่าเราอยากให้ออกมาเป็นอักษรหรือรูปภาพนะคะ อย่างตัวอย่างเราจะเป็นโหมดรูปภาพค่ะ แล้วก็ให้เลือกเป็นให้เลือกขนาดตัวอักษรได้เลยนะคะ ซึ่งอักษรของเราก็จะมีตั้งแต่ S ถึง เอ็กซ์ แอล ค่ะ แต่ถ้าเป็นอักษรที่กำลังสบายตาก็แนะนำให้เป็นตัว M นะคะ จากนั้นเลื่อนลงมาจะเป็นรูปแบบการปริ้นค่ะ ตรงนี้ทางร้านก็เลือกได้นะคะ ว่าอยากจะให้ออเดอร์เขาออก ทุกรายการในใบเดียวไหม ก็คือสมมติลูกค้าสั่งสองรายการมันก็จะปริ้นออกมาก็จะแบบเป็นสองรายการรวมกันค่ะ แล้วก็อันที่สองก็จะเป็นรายการละใบค่ะ ก็คืออันนี้ร้านก็เลือกได้ว่า สมมุติถ้าลูกค้าเลือกมาสองรายการอย่างเงี้ย เวลาปริ้นออกมาก็จะปริ้นบิลแยกให้เร็วให้เราเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้เราก็สามารถบอกเพิ่มเข้าได้นะคะ ว่าอยากจะให้ปริ้นซ้ำมากแค่น้อยแค่ไหน รวมถึงตัวด้านบนด้วยค่ะ สมมติอันนี้เราเลือกเป็นปริ้นรายการในใบเดียวเป็นคูณหนึ่งค่ะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นของในส่วนหมวดหมู่นะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ทางร้านจะต้องเลือกเปิดหมวดหมู่ที่ต้องการที่จะให้ออกในเครื่องปริ้นนั้นๆด้วยนะคะ เพราะหากเราไม่ยอมเปิดตรงนี้ค่ะ ตอนที่ลูกค้าสแกนสั่งเข้ามาจะไม่สามารถปริ้นออกตรงเครื่องปริ้นได้ค่ะ เสร็จแล้วให้เรากดยืนยันนะคะ แล้วก็ถ้าหากทางร้านมีเครื่องปริ้นหลายตัวค่ะ ก็สามารถทำวิธีการเดียวกันได้เลย เพียงแค่เปลี่ยนเลข ไอ พี ให้ตรงกับเครื่องปริ้นตัวของเครื่องนั้นค่ะ เมื่อเราตั้งค่าครบทุกอย่างแล้วนะคะ ก็ให้เรากดออกจากตรงนี้ค่ะ แล้วก็มาตรงหน้าแรกค่ะ จากนั้นให้เรากดอัปเดตข้อมูลหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อให้ข้อมูลที่เราตั้งค่ากลายเป็นข้อมูลปัจจุบันค่ะ แล้วก็เข้าใน Scanfood อีกรอบนึงค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ โอเค เรียบร้อยแล้ว หากเป็นเครื่องแม่เรียบร้อยจะมีสถานะขึ้นให้เราเห็นชัดเจนค่ะว่าตัวเครื่องนี้ได้เป็นเครื่องแม่เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นให้เรามาทดสอบสั่งอาหารนะคะ สมมติเป็นชั้นสี่หนึ่งค่ะ แล้วก็ยืนยันค่ะ จากนั้นพิมพ์ คิว อาร์ code นะคะ หากเชื่อมต่อสำเร็จก็จะมี คิว อาร์ code ออกมาให้อย่างนี้เลยค่ะ รวมถึงในการส่งในการสั่งออเดอร์ด้วยนะคะ สมมติเราจะต้องการจะสั่งเมนูเป็นมัทฉะลาเต้ ก็ใส่ตะกร้าแล้วก็ส่งออเดอร์ค่ะ หากเชื่อมต่อสำเร็จก็จะมีใบออเดอร์ออกมาเหมือนกันค่ะ